ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ครับผม นะยินดีต้อนรับเข้าสู่ดราม่าเปิดเทอมนะครับนะก็เป็นกระแสแรงเลยทีเดียวนะสำหรับการ เปิด ภาคเรียนที่สามแล้วกันนะเรียกว่าภาคเรียนที่สามเลยนะเพราะว่าหยุดไปเดือนหนึ่งเหมือนปิดเหมือนปิดเทอมเลยนะครับ นะช่วงนี้ก็กระแสแรงมากๆสำหรับ การต่อต้านการเปิดเทอมเทอมนี้นะครับนะซึ่งโรงเรียนเราก็โดนเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะกระแสในโลกโซเชียลนะ นะก็เมื่อเร็วๆนี้ โรงเรียนในแถวๆเราเนี่ยรวมทั้งรวมถึงโรงเรียนเราด้วยก็โดนเหมือนกันนะครับเรื่องของการ ปะทะกับผู้ปกครองนะครับว่าควรจะเปิดเทอมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้ครูหมูจะเล่าให้ฟังนะครับนะว่าโรงเรียนเราเป็นไงบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับนักเรียนป สามทับแปดนะ เออ ไหนไหนใครเป็นป สามทับแปดคนเก่าบ้างยกมือ เอ้ยมีสามทับแปดคนใหม่ด้วยนะครับ สามทับแปดคนใหม่สองคน นะรู้สึกเขาจะโตขึ้นนะตอนที่มาเมื่อหลายเดือนที่แล้วเขายังตัวเล็กๆอยู่เลย ตอนนี้เขาไปกินควายกันมานะครับ วันนี้คงไม่ได้เห็นหน้าว่าใครเป็นใครนะครับก็ไม่ค่อยได้เปิดแมสเท่าไหร่นะครับนะส่วนเด็กๆคนอื่นก็นู่นเลย ช่วงนี้เราจะแบ่งนักเรียนครึ่งห้องอีกแล้วนะครับนะครึ่งห้องเอ้ยไม่ใช่สิแบ่งเป็นห้องละยี่สิบคนนะครับห้องละยี่สิบคนต้องเรียนแยกกันนะครับ ในพื้นที่โดมก็เรียนกันเต็มเลยเดี๋ยวคุณหมอจะพาเดินไปดูแล้วกัน นะส่วนห้องเรียนห้องดนตรีเราก็จะจัดเป็นห้องป สามทับแปดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ของฝากที่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากมานะคุณหมูจะรีบระบายออกให้เร็วที่สุดนะครับ นะแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเราไม่สามารถรวมเด็กได้นะครับ เรารวมเด็กไม่ได้เลย นะเอาจะเรียกเด็กดุริยางค์มารวมกันเยอะๆเนี่ย จบเลยนะครับอาทิตย์นี้ ก็คงต้องเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้าอีกแล้วนะครับ นะสำหรับของขวัญของฝากที่พี่น้อง เอฟ ซี ฝากมาให้ก็ได้แจกแน่นอนนะครับนะแต่อาจจะช้าหรือเร็วก็เดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะ ตอนนี้ก็อัดอัดกันอยู่ท้ายห้องไปก่อน นะพื้นที่ที่ใช้เรียนวันนี้ก็ เราก็เว้นระยะห่างพอสมควรนะครับ นะก็ดูศึกษามาแล้วนะครับว่าระยะที่อันตรายที่สุดก็คือ ใกล้เขาเรียกน้อยกว่าเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ อ่าเพราะนั้นวันนี้เราจะห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร อ่าเด็กอาจจะไอจะจามอะไรบ้างก็ให้มันอยู่ในแมสนะครับนะเดี๋ยวจะ ย้ำเด็กเป็นพิเศษแล้วกันนะครับว่าให้อยู่ในความปลอดภัยเนาะพื้นที่แค่นี้น่าจะพอนะครับสำหรับเด็กยี่สิบคนนะครับส่วนโต๊ะโต๊ะเรียนไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบโต๊ะนะโต๊ะญี่ปุ่นที่พี่น้อง เอฟ ซี ช่วยกันบริจาคเงินมาซื้อเมื่อคราวที่โควิดมารอบแรกกันนะ นะครูหมูก็ไปซื้อมาแล้วก็ซื้อมาเกินด้วย แต่ตอนนี้ห้องอื่นเขายืมไปนะครับเราคิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะเราก็เลยให้ห้องอื่นเขายืมไป เฮ้ยเป็นไงบ้าง ของใหม่ของฝากชิ้นใหม่ได้ลองยัง
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ลองเลยอ้าวขอบคุณหน่อยขอบคุณ เอฟ ซี ผู้สนับสนุนหน่อย เออไปละ ออกมานอกฝูงชนแล้วถอดแมสก่อน ตอนนี้มีคุณหมอมาแนะนำนะครับมาอบรมเด็กๆก่อนนะก่อนที่จะเข้าเรียน นะก็เป็นมาตรฐานมาตรการของโรงเรียนเราครับเราก็เชิญคุณหมอมาตลอดนะครับเวลาที่จะเปิดเทอมใหม่ นะเราจะเชิญคุณหมอมาให้ความรู้ตลอดแล้วก็ให้คุณหมอมาตรวจดูนะครับคุณหมอก็จะแนะนำว่าตรงไหนเหมาะสมไม่เหมาะสม ตรงไหนดีไม่ดีคุณหมอก็จะแนะนำนะครับ นะเพื่อเพิ่มมาตรการความปลอดภัยนะครับ นะตอนนี้แบ่งห้องเรียนกันอ่าเมื่อคราวที่แล้วนี่เราจะป สี่ ห้า หกเราจะสลับกันมาเรียนนะครับ นะแต่ว่ารอบนี้เรามาทั้งโรงเรียนเลยมา พันสองร้อย คนมาพร้อมกันหมดเลยแต่ว่าเราจะแบ่งห้องเรียนกันเป็น ห้องละยี่สิบนะครับ ห้องละยี่สิบ ทีนี้ห้องเรียนไม่พอเราก็เลยแบ่งมาเรียนที่โดมนะที่โดมนี้ก็จะได้สี่ห้องเรียนนะครับ ก็ตามโรงอาหารตามสุมทุมพุ่มไม้เนี่ยมีเป็นที่เรียนได้หมดเลยนะครับตอนนี้นะเพราะว่า พอมาเรียนกัน จริงๆแล้วมันก็จะแบ่งได้ชั้นละสิบกว่าห้องเรียนนะครับ นะบางบางห้องได้สิบกว่านะบางห้องก็ได้ได้ประมาณแปด ถึงสิบห้องเรียนนะครับ นะสำหรับครูหมูเองก็ได้รับหน้าที่ให้ดูแลป สามทับแปดเหมือนเดิมนะครับ นะส่วนหน้าโรงเรียนเราตอนนี้ก็ ช่างก็เริ่มทำงานแล้วนะครับ นะก็มาขุดท่อมาวางท่อกัน ตามปกตินะ ก็คิดว่าบริษัทท่อก็คงทำให้ ให้เสร็จแล้วนะเพราะว่า เมื่อวานนี้คุณหมูลองขับรถสำรวจดูตลอดเส้นทางก็ปรากฏว่า มีท่อระบายน้ำนะมาวางทั่วแล้วนะครับแล้วก็เหมือนเขามาส่งล็อตเดียว หมดเลย นะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดหน้าโรงเรียนเรานะครับท่อก็จะมาวาง ไว้เต็มเลยประมาณนี้ แน่นเลยนะครับแม้กระทั่งทางเข้าโรงเรียนก็แทบจะเกือบจะโดนปิดนะครับ วันวันนี้วันนี้คุณหมูว่าตรงนี้ วันนี้น่าจะโดน เนี่ยวันนี้น่าจะโดน <laughs> เนี่ยตรงนี้เหลือทางเข้าโรงเรียนประมาณสักสามสี่เมตรนะครับ สี่เมตร
ยุงลาย
นะปิดประตูโรงเรียนหมดเลย
เมื่อไหร่ก็ตามที่ยุงลายตามมาโรคอะไรจะเกิดตามมาจากยุงลายลูก ไข้เลือดออกดังนั้นฝากรบกวนน้องๆทุกคนกลับไปที่บ้านดูให้หมอด้วยว่า
นู้นหมดเลยนะครับวางยาวไปนู้นเลย
เจอกันที่พัก ทางลงจะไหลได้ดีจะมีที่ระบายน้ำอ่ะทุกคนฝากดูให้หมอด้วย แล้วก็มีการบริการใส่ถุงน้ำแล้วก็เอาต้นไม้วางทั่วบ้านลูกอย่าลืมว่าต้องนะ
ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาตำหนิหรือมาว่าอะไรช่างนะ <laughs> แค่มาอัปเดตให้ฟังนะครับว่า ดีใจนะครับดีใจที่เขามาเริ่มทำงานแล้วนะครับไม่อยากให้มันค้างอยู่อย่างนี้ เพราะว่ามันมันมองไม่เห็นความสำเร็จนะครับ นะยิ่งค้างนานเราก็ยิ่งแบบใจไม่ดีว่าพี่เขาจะทิ้งงานไปอีกมันต้องหาผู้ประมูลใหม่อีกหรือเปล่านะครับ แต่เพราะว่าท่อมาลงแล้วเขาก็เริ่มมาทำงานกันเลยนะครับเมื่อคืนก็ทำงานยันยันมืดค่ำนะครับ นะคิดว่าวันนี้ประตูโรงเรียนฝั่งนู้นที่คุณหมูเดินมาเมื่อกี้น่าจะโดน นะก็จะเหลือแค่ประตูฝั่งนี้ที่เข้าได้นะครับ นะก็ไม่เป็นไรนะครับ นะทำไป นี่ครับคุณเทพครับเป็นไงครับ ทักทายทักทายเปิดภาคเรียนที่สามเป็นภาษาเขมรหน่อยครับ
นะครับ ต้องเปิดไหมไหมไม่ต้องเปิดหรอกเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
อ่าจุงกะครับผมกับจุงกะเนาะเบิร์กเบอรินเพิ่มสามเพิ่มเบยเออ
เทอมสามเทอมสาม
พักสลับเฮย บาทก็ยังไงก็บาทนู่นนี่รินก็บานโม แยกกันปีห้อง ปกติวีเมนเซสแต่ต้องแยก ปีห้องมาห้องมาห้องมาเพยเนี่ย โปรยพี่น้องพี่น้องวิคเนียนบานแต่วิเยตึกเมื่อเวียกเดียดักเนี่ยบาทก็อย่าลืมติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวฝากฝากเพจก่อน
ฝากเพจฝากเพจ
อย่าลืมนะครับไปติดตามเพจพ่อเทพทันเดอร์ด้วยนะครับเพจพ่อเทพทันเดอร์บายตำหัวลูนะครับผม
อ่า
มีสินค้าบริการ มีชุดนอนเสื้อยืดนะครับอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ชุดนอนที่ไม่ได้นอน
ชุดนอนที่ไม่ได้นอนแน่นอนครับขอบคุณครับผม
<laughs> วันนี้ก็จะสบายหน่อยนะ เวลาถ่ายเด็กก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเซ็นเซอร์ใบหน้านะครับเพราะว่าเด็กเขาเซ็นเซอร์หน้ามันเรียบร้อยนะครับ อ้าวห้องเรียนที่โดมไปไหนหมดแล้ว สงสัยได้ที่เรียนใหม่แล้วนะครับ <laughs> นะเพราะว่าที่โดมก็จะเจอปัญหาเสียงมันตีกันนะครับนะเสียงมันตีกันเพราะว่าสี่ห้องเรียนรวดนะเรียนที่โดมมันไม่รู้เรื่องแน่นอนนะสงสัยผอ.จะได้ห้องแล้ว นะสำหรับดราม่าเปิดเทอมที่เจอเมื่อวานนี้ก็ ครูหมูไม่รู้จะพูดว่าไงนะครับ ก็มันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ครูไม่ควรจะต้องไปปะทะกับผู้ปกครองเรื่องนี้นะ <laughs> เราไม่ควรจะมาปะทะกันเรื่องนี้นะครับนะก็ ผู้ปกครองเขาลงเฟซนะครับต่อว่าครูนะบอกว่า เปิดเทอมอะไรช่วงนี้ไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรเงี้ยนะก็เขาเขาลงเฟซด่าแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุชื่อนะครับเปิดเทอมในสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดลูกเขาติดเชื้อมานะครูจะรับผิดชอบไหวไหมอย่างถ้าเกิดติดเชื้อทั้งทั้งบ้านอย่างเงี้ยเขาต้องหยุดงานไปเนี่ยครูจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายรายจ่ายอะไรเขาได้หรือเปล่า นะไม่มีสมองอะไรประมาณอู้โดนสารพัดเลยนะครับอืมน่าจะอยู่ขึ้นอยู่กับนิสัยคนมากกว่านะครับ นะก็เอาว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ครูไม่ควรต้องมาปะทะกับผู้ปกครองเรื่องนี้นะครับเพราะว่า นะครูเขาก็ทำตามหน้าที่เนาะเขาก็เปิดเรียนตามหน้าที่เขานะครับมีคำสั่งมาเขาก็ต้องทำ ถ้าเขาไม่ทำหน้าที่การงานเขาก็ ดับอีก <laughs> นะครับนะทุกคนก็ทำหน้าที่ตัวเองไปนะครับ นะคนมีหน้าที่บริหารบ้านเมืองเขาก็บริหารไปนะครับ นะส่วนวิธีที่ดีที่สุดที่ ที่มันจะเป็นไปได้ในตอนนี้สำหรับการจัดการเรียนการสอนนะ ถ้าให้ครูหมูคิดมันก็จะมีอยู่ประมาณมันก็จะมีอยู่ประมาณ สักล้านวิธีนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าในประเทศเราก็น่าจะมีสักหกสิบล้านวิธีนะครับ นะเพราะว่าต่างคนต่างความคิดนะครับนะต่างคนต่างความคิดทุกคนก็มีแนวทางเป็นของตัวเองนะคิดว่าแบบนู้นดีแบบนี้ดี นะพอมีคนมาให้เราทำแบบนี้ที่ขัดใจกับตัวเองเราก็คิดว่ามองว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ยมองว่ามันปัญญาอ่อนนะไร้การศึกษาอะไรเงี้ยนะเขาก็ด่าไปเรื่อย <laughs> นะคนชอบด่าเขาก็ด่าไปเรื่อยนะครับ เราก็ทำตามหน้าที่นะครับครูก็ไม่ได้มีหน้าที่ไป ปะทะกับผู้ปกครองนะครับนะแล้วก็เขาออกคำสั่งปลายเปิดมาด้วยช่วงนี้ว่า คุณสามารถมาเรียนก็ได้นะครับหรือไม่มาเรียนก็ได้โดยเฉพาะโรงเรียนเราเนี่ยที่การจัดการศึกษาค่อนข้างเข้มงวดนะครับแต่ว่าเราจะมีอารมณ์อร่วยกัน นะก็คือมีอนุโลมกันบ้างนะครับในกรณีนี้นะครับกรณีนี้ นะคุณจะไม่ไม่มาเรียนก็ได้นะแต่คุณต้องเรียนออนไลน์แล้วก็ทำงานส่งอยู่ที่บ้านนะครับ ต้องมีงานส่งแค่นี้เอง ก็จบปัญหานะครับนะไม่อยากมาเรียนหรือหรือเป็นห่วงก็ไม่มาเรียนก็ได้นะครับ เพราะว่าผู้ปกครองหลายๆคนที่มาบ่นกับครูหมูแล้วก็บ่นว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะเปิดครูเนี่ยจะตีกันตายจะฆ่ากันตายอยู่แล้วกับลูกเนี่ย <laughs> ทางโรงเรียนก็ได้สำรวจไปก่อนเปิดเทอมแล้วนะครับว่าผู้ปกครองเห็นด้วยไหมกับการเปิดเรียนเนี่ย นะส่วนใหญ่เขาก็โอเคนะครับเขาก็เห็นด้วยนะก็ทำแบบสำรวจไปถึงได้เปิดเทอมได้นะครับ อ่าครับผมสำหรับวันนี้ครูหมูก็มีเรื่องอัปเดตให้ฟังประมาณนี้นะครับนะก็โรงเรียนเราก็ safe ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะโดยการกระจายนักเรียนออกไปให้ห่างกันมากที่สุดเท่าที่โรงเรียนพอจะมีพื้นที่นะครับ นะก็ตามกฎตามระเบียบด้วยแหละนะครับกำหนดมาให้ห้องนึงไม่เกินยี่สิบคนเราก็กำหนดประมาณนี้นะโดยที่ใช้ครูทั้งหมดทั้งโรงเรียนนะแยกห้องกันไปกระจายกันไปให้ไกลกันที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะเพื่อความปลอดภัยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนใน ภาคเรียนที่สาม เอาภาคเรียนที่สอง <laughs> นะปิดเทอมมาสามรอบปีนี้นะครับ นะภาคเรียนที่สองของปีนี้นะครับเหลืออีกประมาณสักกุมภามีนาเมษา อ่าก็จะปิดเรียนแล้วนะครับผมนะก็มาดูผลกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก่อนที่วัคซีนโควิดจะมาถึงประเทศเรานะครับ นะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ